ママの番。獣くん刺されないようにわかっすんげえ。カサカサ。何？パパパパパパパ終わりだよ。
Thank you.
こんな言うことから。飛び込んだじゃん、今。飛んだ？
優しくしてね。
面白い。
วันนี้นะคะแนนก็จะมาปลูกมันฝรั่งนะคะ เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะ ที่แนนตัดแล้วก็ เอ่อ เอาดินกลบไว้นะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่า เขาเป็นยังไง อันนี้คืออันที่แนนขุดมาแล้วนะคะ รากเขาก็จะออกแบบนี้ อันนี้ที่ยังไม่ได้ขุดขึ้นมานะคะ เดี๋ยวแนนก็จะขุดให้ดูเนาะ อันนี้อันที่เอาออกแล้วเนาะ ได้ขุดเขาขึ้นมานะคะ อันนี้เขาก็จะแตกหน่อออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขุดกัน นี่ค่ะ พอเราเอาดินกลบไว้อะ เขาก็จะ มีหน่อแตกออกมานะคะ แล้วก็มีรากออกมาเยอะอย่างนี้เลยนะคะ ทำไมถึงผ่านะคะ แนนก็ไม่รู้วิธีการปลูกที่แท้จริง แต่ว่า คือแนนทำกับย่ามาแล้วย่าสอนก็คือ ก็คืออย่างซื้อมาหนึ่งหัวใช่ไหมคะ ก็คือเราซื้อถุงมาถุงนึงมันก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมคะ แล้วย่าเนี่ยเขาก็เลยซื้อมานะคะ อย่างอันนี้เป็นหนึ่งหัวนะคะ อันที่ผ่าเนาะ อันนี้เป็นหนึ่งหัว ย่าเขาก็จะผ่านะคะ แล้วก็มันก็จะได้สอง สองต้นใช่ไหมคะ ผ่าออกมันก็จะได้สองอัน แล้วก็กบลงไป แล้วก็เขาก็จะได้เป็นสองต้นค่ะ เพราะปกติเนี่ยซื้อมาหัวเดียวก็ปลูกไปทั้งหัวเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการแยกนะคะ แล้วก็ คือได้ผลชัวร์ว่าเออหน่อเขาแตกแล้วคือไม่เสียแน่นอนนะคะ จากนี้เราก็จะไปปลูกนะคะ อันนี้เป็นวิธีการปลูกที่ย่าพาแนนทำนะคะ อ่า จะถูกต้องหรือไม่ถูกต้องยังไงก็ อ่า ฝากแนะนำด้วยนะคะ นี่ค่ะ คือเขาออกรากเยอะมาก มากจริง เยอะมากนะคะ ตอนนี้เป็นมันฝรั่งพันธุ์สีม่วงนะคะ แล้วก็ออกเป็นลูก ยาวนะคะ ไม่ได้เป็นกลมๆเนาะ ลูกยาวๆ นี่ค่ะ ออกเยอะมากเลย จากนั้นเราก็จะเริ่มปลูกมันฝรั่งกันนะคะ
なんか食べたい。
อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะที่เนนถอนออกมาเมื่อกี้นี้นะคะ ก็ได้เยอะนะคะ แล้วก็ย่าก็จะใส่ปุ๋ยปุ๋ยสำหรับนี้นะคะ ปุ๋ยมันฝรั่งนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวจะ เราก็จะใส่มันฝรั่งไปอย่างนี้นะคะ เนาะ ใส่มันฝรั่งไป ให้ห่างกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ย่าเขาก็จะเอาปุ๋ยมันฝรั่งค่ะ ใส่ตรงกลาง ใส่ตรงกลางอย่างนี้
何してんの？
สับกันไปนะคะ
手紙。
แล้วก็เอาปุ๋ยใส่ตรงนี้ แล้วก็มันฝรั่งใส่ตรงนี้นะคะ เห็นภาพไหมคะ
ママ。
ก็จะใส่อย่างนี้นะคะ เอามันฝรั่งใส่ตรงนี้ ใส่ปุ๋ย ใส่มันฝรั่ง ใส่ปุ๋ย ใส่มันฝรั่งนะคะ สลับกันไปอย่างนี้จน จนสุดแถวเลยนะคะ เจอแล้ว気持ちいいね。私うんちしろ。